ใครที่กำลังหาข้อมูลไปเรียนต่อที่ดูไบนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใครที่ไปกับ WE STUDY INTER นะคะ น้องๆจะได้ถึง 2 บริการค่ะ นั่นก็คืออย่างแรกเลยก็คือทางพี่ๆนะคะ ทีมงาน WE STUDY INTER นะคะ เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับต่างประเทศทุกคนนะคะ และพี่ปรางเองก็เคยไปดูไบมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำน้องๆได้เชิงลึกมากๆเลยค่ะ น้องๆนักเรียนหลาย ๆ คนที่ไปที่ดูไบนะคะ ก็ happy ทุกคนนะคะ เราส่งมาหลายรุ่นแล้วด้วยนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ เรามีทีมงานคนไทยที่ประจำอยู่ที่ดูไบนะคะ นั่นก็คือพี่ซีน่าค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกังวลเลยนอกจากว่ามีทีมงานที่ประจำอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่คนไทยของโรงเรียนใช่ไหมคะ พี่นุกกับพี่นุ่มนะคะ เรายังมีพี่ซีน่านะคะ ก็คือทีมงานของทาง WeStudyinter ค่ะ ที่คอยดูแลน้องๆนะคะ แนะนำข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานการใช้ชีวิตนะคะ นั่นก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ WeStudyinter เรามีให้น้องๆนะคะ แล้วก็น้องๆไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ ซึ่งฟรีทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ติดต่อทาง WeStudyinter มาได้เลยค่ะ เพราะว่าดูไบรอน้องๆทุกคนอยู่นะคะ เป็นประเทศที่มหัศจรรย์มากๆเลย อยากให้ไปค่ะ